แปด ทัศนคติที่จะทำลายการบริการที่ดีจากคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Sure Learning นะคะ วันนี้เรื่องราวที่จะมาฝากก็เป็นเรื่องของการปรับทัศนคติของเราให้เป็นทัศนคติที่ใช่สำหรับงานบริการนะคะ ซึ่งวิธีการปรับทัศนคติอันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าอะไรเนี่ยที่เป็นทัศนคติที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีความคิดแบบนั้นอยู่ เรามีวิธีการดำเนินชีวิตแบบนั้นอยู่ เราก็จะได้สามารถปรับมันได้นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่า แปด ทัศนคตินี้มีอะไรค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เรามักจะคิดว่าฉันถูกเสมอนะคะ เรามักจะคิดเอาเองว่า เออ ฉัน สิ่งที่ฉันทำให้กับลูกค้าเนี่ยมันน่าจะถูกแล้ว หรือการที่คุณคิดไปเองค่ะ ว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ย หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มันน่าจะใช่แล้วแหละ แต่ว่ามันเกิดจากการที่เราคาดเดาเองนะคะ และนั่นค่ะมักจะเป็นความผิดพลาดของนักบริการแบบเราว่าถ้าเราคิดแค่คิดไปเองนะคะ แค่เรื่องเดียวหรือว่าเราทำลงไปโดยที่เราไม่ได้ถามลูกค้าเรา โดยที่เราไม่ได้ถามหัวหน้างานเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานเรา เพราะเราเชื่อไหมว่ามันแบบว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะที่มันจะมีโอกาสผิดพลาดที่จะตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาหรือว่าในการทำอะไรสักอย่างให้ลูกค้าที่มันเกิดจากการที่เราคิดไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการคิดว่าเราถูกทำแบบนี้น่าจะโอเคแล้วด้วยการที่เราคิดไปเอง เป็นอุปสรรคอย่างมากเลยนะคะในการสร้างการบริการที่ดีค่ะ นั่นคือทัศนคติอันที่หนึ่งคือมักจะคิดเอาเองนะคะว่าลูกค้าต้องการอะไร อันที่สองค่ะฉันเนี่ยหรือว่าคุณเนี่ยนะคะมีทักษะในการฟังที่แย่ไหม เออ เราถ้าใครที่เป็นคนที่ เอ่อ มีทักษะการฟังที่แย่ก็มักจะพูดว่าฉันเคยได้ยินแล้ว เรื่องนี้ฉันรู้แล้ว อ๋อ มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย คือเรายังไม่ทันฟังเลยนะคะ แต่เราก็ได้ตัดสินไปแล้ว เขาบอกว่าการมีทักษะการฟังที่ดีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดลูกค้ามากๆ เพราะว่าถ้าคุณไม่ฟังลูกค้า สุดท้ายลูกค้าเราอะค่ะ ก็จะไปหาคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขาฟังนะคะ พอเขาฟังแล้วเขาสามารถช่วยลูกค้าเราแก้ไขปัญหาได้นั่นเองทัศนคติที่สามค่ะ ว่าถ้าคุณมีแล้วอาจจะทำให้งานบริการของคุณไม่โอเค ก็คือช้าไม่ตามหรือว่าไม่ติดตามนะคะ เพราะในที่สุดแล้วค่ะ ลูกค้าอยากรู้ว่าเขาเป็น priority หรือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราหรือเปล่า อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตตัวเองดูว่าเราอ่ะเป็นคนที่ทำให้ลูกค้าเป็นอย่างแรกนะคะ หรือว่าเห็นความสำคัญของเขามาเป็นลำดับต้นๆในการทำงานหรือเปล่าถ้าไม่ใช่นะคะ เราก็จะได้ปรับทัศนคติตรงนี้ค่ะ เอาเขามาเป็นคนสำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราให้เขาเป็นคนสำคัญของเรา สุดท้ายเราก็จะได้เป็นคนสำคัญของเขานั่นเองค่ะ และทัศนคติที่สี่ค่ะ คือการมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว โดยมากมักจะเกิดกับเรื่องที่ถ้าลูกค้าชมเนี่ยพวกเราไม่ค่อยโกรธหรอกนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่แย่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกตำหนิอะค่ะ หรือถูกต่อว่า เราก็มักจะคิดว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาไม่ชอบฉันหรือเปล่า เป็นเพราะฉันตัวสูงเกินไปไหม ตัวผอมเกินไปไหม ผมไม่ได้ตรงเหมือนเขาหรือเปล่า คือเรากลายเป็นว่ามามองเรื่องส่วนตัวเขาไม่ชอบฉันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าคิดว่าเรื่องการบริการ หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าตำหนิเราเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ทุกอย่างที่มีคนมาตำหนิเรา เราพิจารณาดูนะคะ ล้วนแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานทั้งสิ้นค่ะ หน้าที่ของเราก็คือทำงานของเราและแก้ไขงานของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ข้อถัดไปค่ะ ทัศนคติที่ว่าข้อที่ห้านะคะ เราเนี่ยไม่คิดและไม่ทำนอกเหนือจากหน้าที่ของเราค่ะ หมายความว่าเราคิดว่างานของฉันมีแค่นี้ ขอบเขตหน้าที่ของฉันมีแค่นี้ เขาจ้างฉันมาทำสิ่งนี้ เราก็จะทำเฉพาะสิ่งที่เราควรจะทำแค่นั้นเองนะคะ ตามหน้าที่ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย คนที่จะอยู่ในธุรกิจการบริการได้อะค่ะ มันไอตัวพวกเราจำได้ไหมตอนที่เราสัมภาษณ์งานหรือว่าดูดูในการการประกาศหางานอะ มันจะมี job description มันแปลเป็นภาษาไทยว่าหน้าที่โดยสังเขปว่าตำแหน่งนี้ทำอะไร ซึ่งในคนที่ทำงานด้านการบริการนะคะ มันไม่สามารถเป็นระบุเป็น job description ได้ทั้งหมดว่าควรจะต้องทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง หมายความว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเขาเขียนเนี่ยมันคือส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่จะทำให้ลูกค้ามีความสุขได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเออทำตามหน้าที่ที่เราอยากจะทำให้เขา แต่มันหมายถึงการที่เราทำอะไรที่นอกเหนือนะคะ จากสิ่งที่เขาคาดคิดเขาคาดหวัง แล้วก็เขาได้รับการบริการแบบนั้นจากเราแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานในหน้าที่ในธุรกิจของการบริการเนี่ยเลยจะต้องมีความคิดแล้วก็การกระทำที่มันนอกเหนือจากหน้าที่ของตัวเอง เพื่อทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความสุขและมีความสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะมีความคิดว่าฉันไม่อยากทำหรือว่าฉันไม่อยากจะคิดอะไรที่มันนอกเหนือจากหน้างานของฉันเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาตัวเองข้อนี้นะคะ ทัศนคติที่หกค่ะ คือบางครั้งเราไม่แน่ใจว่าเราจะต้องทำอย่างไร คือมันมีความสงสัยอยู่ มันมีความไม่แน่ใจอยู่ แต่ว่าก็ไม่รู้จะไปถามใคร หรือไม่มีความกล้าที่จะถาม เราก็เลยทำตามที่เราเข้าใจ หรือทำตามสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ เออ นะคะ หรือว่าเคยอ่านมา หรือเคยได้ยินมา หรือเคยดู TikTok มาเขาทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่เราจะพลาดได้สูงมาก เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราต้องทำอย่างไร แต่เราก็ ไม่ปรึกษาใคร เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีทัศนคติที่บอกว่าเออเวลาที่เราไม่แน่ใจอะไรนะคะในธุรกิจงานบริการ เราสามารถถามลูกพี่เราถามหัวหน้างานหรือว่าถามเพื่อนร่วมงาน และคนที่ดีที่สุดที่คุณควรจะถามก็คือลูกค้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องกล้าถามนะคะเพราะฉะนั้นทัศนคติ ในการ ถาม ความมั่นใจในการถามต้องมานะคะในข้อที่หก ข้อที่เจ็ดค่ะ การที่เราเป็นคนที่ ไม่ดูหลักฐานไม่มีข้อมูลในการที่จะพูดคุยหรือว่าสื่อสารกับลูกค้า คือทัศนคติข้อที่เจ็ดที่มักจะทำให้การบริการของเราแย่ บางครั้งเนี่ยเราพูดไป หรือเราทำอะไรให้ลูกค้าหรือลูกค้าถามข้อมูลอะไรเรา แล้วเราเนี่ยไม่มีข้อมูลให้กับลูกค้า แล้วเราตอบไปว่า อ๋อขอโทษค่ะ เรื่องนี้หนูไม่ทราบจริงๆค่ะ อ๋อหนูไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวกรุณาติดต่อแผนกนี้นะคะ แค่เราพูดแบบนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะ อืม ฉันไม่ใช่คนสำคัญของเธอละ เพราะว่าถ้าฉันเป็นคนสำคัญของเธอจริงๆ เธอก็คงจะไปหาข้อมูลมาให้ฉันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทัศนคติข้อที่เจ็ดคือการที่เราเนี่ยไม่พยายามศึกษาข้อมูลหรือไม่พยายามศึกษาหลักฐานอะไรต่างๆ ที่มีอยู่ในบริษัทเราเพื่อที่จะเป็นข้อมูลที่ดีให้กับลูกค้า ทัศนคติข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้สำคัญมากคือข้อที่แปด ทัศนคติข้อที่แปด ที่จะทำให้งานบริการของคุณเนี่ยอาจจะแย่ คือการที่เราโฟกัสเรื่องความถูกต้อง เอ๊ะ การโฟกัสเรื่องความถูกต้องมันก็ฟังดูแล้วมันก็น่าจะดีใช่ไหม แต่ทำไมมันไม่ดีอ่ะ คือการที่เราจะรับมือกับลูกค้าค่ะ บางครั้งเนี่ยเรื่องความถูกต้องเนี่ยมันก็สำคัญ แต่ว่าหน้าที่ของเราคนที่ให้เป็นผู้ให้บริการแบบเรานะคะ ถูกจ้างมามีหน้าที่อยู่สามอย่างด้วยกันค่ะที่รักค่ะ ทุกคนค่ะ อันที่หนึ่งคือเราต้องแสดงความเป็นมืออาชีพ อันที่สองค่ะ เรามีหน้าที่สร้างประสบการณ์ ที่เป็นประสบการณ์ในด้านบวกให้กับลูกค้า และข้อที่สามนี่คือสิ่งที่กำลังจะตอบโจทย์ข้อที่แปดคือเราถูกจ้างมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำผิดหรือลูกค้าทำผิดก็ตามเพราะเรามีโอกาสผิดด้วยกันได้ทั้งสองนะคะ เมื่อใครคนใดคนหนึ่งผิดเราไม่ได้มีหน้าที่มาบอกว่าใครถูกหรือว่าใครผิด แต่เรามีหน้าที่ข้อที่สามค่ะ คือช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า ช่วยดูว่าปัญหาของเขาคืออะไร สิ่งที่เขาไม่พอใจหรือสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปมันคืออะไร แล้วเราจะช่วยแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรบ้าง นั่นคือทัศนคติข้อที่แปดนะคะ ถ้าพวกเราปรับตัวเองได้ถ้าใครนะคะ เรียนรู้ว่าเอ้ยแปดข้อนี้ฉันมีข้อไหนนะคะ และคุณเนี่ยคิดว่าคุณจะต้องปรับปรุงหรือว่าพัฒนาเนี่ย อันบอกได้เลยนะคะว่าทั้งหมดแปดข้อที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเป็นทัศนคติที่สามารถพัฒนาได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ ก็ฝากทุกคนไว้นะคะ ติดตามข้อมูลไปอ่านเพิ่มเติมได้ในเว็บของ ดับเบิลยู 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 ดอท เลิร์นนิงทักสตาร์ ดอท คอม นะคะ ซึ่งเขาก็เขียนไว้รีวิวทั้งหมด แปด ทัศนคติที่มันจะทำลายการบริการที่ดีจากคุณนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับฟัง ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ